บทที่2บรรยากาศรอบกายสลัวเลือนลางแต่นับว่ายังโชคดีที่แสงสว่างจากดวงจันทราแทรกส่องลงมาท่ามกลางความมืดมิดจึงทำให้นางมองเห็นว่าแห่งหนเบื้องหน้านี้คล้ายจะเป็นโพรงถ้ำน่ากลัวแห่งหนึ่ง ด้านหน้าปกคลุมด้วยต้นหญ้ารกสูงท่วมศีรษะและแนวเถาวัลย์ระยงระยางมีเพียงต้นซื่อไหวสองต้นที่กำลังออกดอกสีขาวนวลให้ระยะเท่านั้นกระมังที่พอจะลดทอนความน่ากลัวของสถานที่อันน่าวังเวงแห่งนี้ได้ หญิงสาวไม่คิดเข้าใกล้โพรงถ้ำนั้นนางรีบหันหลังกลับและเร่งสาวเท้าเดินออกห่างอย่างหวาดกลัว ที่นี่ที่ไหนมีใครอยู่แถวนี้บ้างหรือไม่ ตลอดเวลาที่ก้าวเดินอยู่ในป่ารกอย่างไม่รู้ทิศทางหญิงสาวพยายามตะโกนร้องขอความช่วยเหลือสุดเสียงแต่ว่าที่แห่งนี้ร้างไร้ผู้คนอย่างแท้จริงหูได้ยินเพียงเสียงตนเองก้องสะท้อนกลับนางหลงทางเสียแล้วไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ใดและนางมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรเมื่อมิอาจค้นหาคำตอบได้จึงทำได้เพียงแค่เดินต่อไปเรื่อยๆหญิงสาวผู้หลงทางไม่รู้ว่าตนเองเดินวนไปวนมาไประยะทางกี่ลี้กันแล้วและมั่นใจว่าตนเองเดินทางมานานเกือบหนึ่งชั่วยามท้องฟ้าเบื้องบนคล้ายจะสว่างขึ้นใกล้รุ่งเช้าแล้วกระมังนางขุ่นคิดอยู่ในใจ กระทั่งในที่สุดหญิงสาวก็เดินมาถึงขอบเนินผาสายตาพลันเหลียวไปเห็นเส้นทางสัญจรรถม้าเส้นทางเล็กๆสายหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลริมฝีปากสวยได้รูปคลี่ยิ้มดีใจ หากเดินตามถนนสายนี้ไปเรื่อยๆไม่แน่ใจว่าอาจจะพบเจอชาวบ้านสักคนนางจะได้ขอความช่วยเหลือจากพวกเขา ครั้นพอสาวเท้าเดินไปยังถนนสายนั้นราวกับว่าร่างของนางถูกแรงดึงดูดอันมหาศาลเหนี่ยวรั้งเอาไว้ ทำให้มิอาจก้าวเดินต่อไปได้หญิงสาวพยายามทดลองเดินเข้าไปอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จความตื่นตระหนกเริ่มแผ่กระจายขึ้นกลางใจ ทว่ายังไม่ทันได้ไตร่ตรองให้ลึกซึ้งว่าจะทำสิ่งใดต่อไปทันทีที่หันไปเห็นแสงดวงตะวันทอประกายโผล่พ้นเนินผาเบื้องล่างเมื่อยามฟ้าสางนางก็พลันสะดุ้งตกใจตื่นขึ้นมา องค์หญิงทรงฝันร้ายหรือเพคะ หลันชิงนั่งเฝ้าอยู่หน้าห้องนางได้ยินเสียงองค์หญิงสะดุ้งตื่นจึงรีบเข้ามาดู เห็นว่าองค์หญิงหวานหนิงกำลังนั่งหน้าซีดเผือดอยู่บนเตียงตามกรอบหน้าผากและลำคอมีหยาดเหงื่อไหลโซม องค์หญิงน้อยนึกใคร่ครวญชั่วครู่จึงตั้งสติได้เรื่องราวทั้งหมดมันก็แค่ฝันร้ายตื่นหนึ่งเท่านั้น ถูกของเจ้าข้าฝันร้ายจริงๆ ยามนี้เช้าแล้วใช่หรือไม่ ในเมื่อเป็นเพียงความฝัน องค์หญิงหวานหนิง จึงคร้านจะใส่ใจอีก ใช่แล้วเพคะ กุยชิงกำลังไปเตรียมอาหารให้องค์หญิง ส่วนท่านจาชัยกับเหล่าองครักษ์ตัวโตพวกนั้น ก็กำลังตระเตรียมขบวนเดินทาง องครักษ์ตัวโตที่หลานชิงเอ่ยย่อมหมายถึงองครักษ์จากเผ่านีเจน ทุกคนล้วนมีรูปร่างสูงใหญ่กว่าบุรุษชาวฮั่นอยู่หลายส่วน ในวันที่องค์หญิงหวานหนิง เดินทางออกจากวังหลวง มีแค่นางกับกุ้ยชิงสองคนเท่านั้น ที่ฝ่าบาทอนุญาตให้เดินทางติดตามไปรับใช้องค์หญิงยังต่างแดน ไม่มีองครักษ์จากต้าซ่งร่วมเดินทางไปคุ้มกันแม้แต่คนเดียว บ่งบอกได้อย่างดีว่า องค์หญิงหวานหนิง เป็นพระธิดาที่ไม่เป็นที่โปรดปรานมากเพียงใด เช่นนั้นเจ้าก็มาช่วยข้าล้างหน้าล้างตาผลัดเปลี่ยนอาภรณ์เถิดประเดี๋ยวจะได้กินข้าวกินยา และรีบออกเดินทางกัน องค์หญิงหวานหนิง ยิ้มมุมปากเล็กน้อยพลางกล่าวด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น นางร้อนใจอยากไปถึงเผ่านีเจนโดยไว แผนการทวงแค้นคนชั่วจะได้เริ่มต้นขึ้นเสียที ขบวนรถม้าเดินทางรอมแรมกลางผืนทะเลทรายสีทอง กว้างไกลสุดลูกหูลูกตาอยู่2 วัน ก่อนจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่เขตทุ่งหญ้า องค์หญิงหวานหนิงนางเปิดหน้าต่างรถม้า ชื่นชมทัศนียภาพรอบกายมาตลอดทาง ยามนี้เริ่มมองเห็นต้นไม้สีเขียวบ้างแล้ว ครู่ก่อนได้ยินบุรุษนามจาชัย มักเข้ามาอธิบายว่า บริเวณนี้คือหัวเมืองชายแดน กุยจิงและหลานจิงนั่งอยู่อีกฝั่งของรถม้า ลอบแอบมองผู้เป็นนายด้วยความปลื้มปริ่มใจ ยาของท่านจาชัยวิเศษจริงๆ องค์หญิงของพวกนางสุขภาพแข็งแรงขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ต่อให้นางเปิดหน้าต่างรถม้า ตากแดดตากลมนานเท่าใด องค์หญิงก็ยังไม่ป่วยไข้ ซ้ำยังดูสดชื่นกระปรี้กระเปร่า กระทั่งเวลาดวงตะวันคล้อยต่ำ ขบวนเดินทางจึงเข้าสู่เขตเมืองหลวงของเผ่า บ้านเรือนที่อยู่อาศัยของชาวนีเจิน รวมไปถึงโรงเตี๊ยม ร้านค้าต่างๆ ล้วนเป็นกระโจมหนังวัวที่ทนทานแข็งแรง ถนนในตัวเมืองกว้างขวาง มีกองคาราวานของชนเผ่าต่างๆ เดินทางเข้ามาค้าขาย สัตว์เลี้ยงจำพวกอูฐ ม้า ลาวัวและแพะ ส่วนสัตว์ป่าหายากบางชนิดที่มีให้พบเห็นอยู่บ้าง นอกจากนี้ยังมีร้านแพรพันราคาแพง และร้านอัญมณีล้ำค่า แม้แต่ร้านขายเครื่องแป้งเครื่องหอมสำหรับปรุงแต่งร่างกาย ก็มีให้เห็นอยู่หลายร้าน ชาวเมืองเดินเลือกซื้อสินค้าในตลาดยามเย็นกันควักไขว่ บรรยากาศคลึกครื้นอย่างยิ่ง องค์หญิงหวานหนิงชะโงกหน้าออกไปดูอย่างสนอกสนใจ ซึ่งผู้คนด้านนอกมิได้ผิดสังเกตหรือหันมามองแต่อย่างใด ด้วยเพราะนางโพกผ้าคลุมปิดบังใบหน้าเอาไว้มิดชิด ว่าไปแล้วเมืองหลวงแห่งนี้ นับว่าเจริญรุ่งเรืองไม่แพ้เมืองเปี้ยนจริง เมืองหลวงของต้าซ่งแม้แต่น้อย ขบวนรถม้าเคลื่อนตัวได้อีกครู่หนึ่ง องค์หญิงหวานหนิง เห็นกำแพงวังตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า มันถูกสร้างขึ้นด้วยก้อนหินขนาดมหึมาจำนวนมาก ก่อเรียงซ้อนกันไปตามแนวภูเขา เมื่อผ่านพ้นกำแพงวังเข้าไป ตลอดสองฝั่งถนนที่มุ่งหน้าเข้าสู่พระราชวังของประมุขข่าน มีทหารตัวใหญ่ในชุดหนังสัตว์ สวมทับด้วยชุดเกราะเหล็กวาววับ สวมหมวกทรงแหลม ยืนถืออาวุธประจำกายอย่างเป็นระเบียบ กระจายอยู่โดยทั่ว องค์หญิงหวานหนิง เอื้อมมือปิดหน้าต่างรถม้า ให้เหลือช่องว่างให้พอมองเห็นแค่เพียงเล็กน้อย คงดูไม่งามเท่าใด หากทหารเหล่านี้เห็นว่าว่าที่พระชายาไร้ซึ่งมารยาท การกระทำสอดรู้ตั้งแต่วันแรกที่มาถึง จะทำอย่างไรได้เล่า ในเมื่อยามนี้นางต้องมาอาศัยอยู่ในถิ่นฐานของผู้อื่น ก็สมควรจดจำเส้นทางภายในวังให้ดี เพื่อนำมาวางแผนหาทางหนี เอาไว้ตะเตรียม ดวงตาผลซิ่ง ลอดมองออกไปตามรอยแง้มหน้าต่าง เห็นหมู่กระโจมขนาดใหญ่จำนวนมากมาย หลายร้อยหลัง เรียงรายขึ้นไปตามแนวเขา แต่ละหลังปลูกสร้างห่างกันในระยะเหมาะสม ซ้ำยังมีกำแพงหนากั้นเพื่อเป็นส่วนตัว ใจกลางพระราชวังมีแหล่งน้ำขนาดใหญ่ เป็นลานเดินกว้างขวาง ดูคล้ายเป็นลานประกอบพิธีกรรม ถัดไปไม่ไกลนัก หากนางดูไม่ผิด น่าจะเป็นโรงเลี้ยงม้า เขตที่พักของเหล่าขุนนางชั้นสูงของเผ่าพะยะค่ะ จ่าชัยชักมาเข้ามา อธิบายเหมือนดังเช่นที่ทำมาตลอดทาง องค์หญิงแอบกรอกตาไปมาเล็กน้อย นางอุตส่าห์แง้มปิดหน้าต่างลงแล้วเชียว เหตุใดเขาจึงตาดีเช่นนี้ ในเมื่อถูกจับได้แล้ว จึงไม่จำเป็นต้องทำตัวลับๆล่อๆราวโจรป่าอีกต่อไป องค์หญิงหวานหนิง จึงผลักเปิดบานหน้าต่างออกไปยังดังเดิม สบหน้าบุรุษอายุราว35 ปีอย่างเปิดเผย แล้วกล่าวถามว่า ข้าต้องพักที่ใด พระราชวังชั้นในพะยะค่ะ ที่นั่นเป็นอาณาเขตพำนักสำหรับเชื้อพระวงศ์สตรี องค์หญิงพยักหน้ารับเล็กน้อย ในตอนนั้นเองรถม้าก็เคลื่อนตัวผ่านกระโจมมหึมา ตัวกระโจมทำจากหนังวัวชั้นดี วาดลวดลายชนเผ่า หลังคาเป็นยอดแหลม ทำจากทองคำแท้สุกปลั่ง ยอดบนสุดมีรูปปั้นเหยี่ยวทะเลทรายสยายปีก ยามสะท้อนกับแสงสีส้มจากคบเพลิง ที่ส่องสว่างเรียงราย ทอประกายงดงามน่าเกรงขามอย่างยิ่ง นี่คือกระโจมหลวง ท้องพระโรงสำหรับออกว่าราชการพะยะค่ะ จ่าชัยทำหน้าที่ของผู้เป็นเจ้าบ้านได้อย่างดีเยี่ยม ก่อนจะกล่าวต่อไปว่า ส่วนกระโจมทองคำที่อยู่ด้านบนสุด เป็นที่ประทับของท่านข่านพะยะค่ะ องค์หญิงมองตามปลายมือของอีกฝ่ายที่ผายชี้ไป กระโจมที่ประทับหลังนั้นมีขนาดใหญ่เท่าเทียมกับกระโจมหลวง หากแต่ยิ่งใหญ่และหรูหรากว่ามาก เนื่องจากทำจากไม้และทองคำทั้งหลัง เผ่านีเจินช่างเป็นคนเถื่อนที่ร่ำรวยยิ่งนัก ในที่สุดรถม้าของว่าที่พระชายาคานก็เข้ามายังเขตพำนักสำหรับเชื้อพระวงศ์สตรี กระทั่งรถม้าหยุดลงหน้ากระโจมหลังใหญ่หลังหนึ่ง จาชัยรีบตวัดมือลงจากหลังอาชา เดินเข้ามายืนอธิบายด้วยความสำรวมอยู่ข้างรถม้า ถึงแล้วพะยะค่ะ กระโจมหลังนี้คือที่พำนักของพระชายา ร่างผอมบางขององค์หญิงหวานหนิง ถูกกุ้ยชิงและหลันชิงประคองลงจากรถม้า รบกวนท่านแล้ว หาไม่ได้ ทั้งหมดล้วนเป็นหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายพะยะค่ะ อีกสักครู่จะมีท่านหมอมาตรวจอาการของท่านหญิงให้ละเอียดอีกครั้ง ส่วนข้าวของทุกอย่างรวมไปถึงค่ารับใช้ ถูกจัดเตรียมเอาไว้พร้อมแล้ว เชิญองค์หญิงพักผ่อน พรุ่งนี้ยามอู่ทางเผ่าจะจัดงานเลี้ยงต้อนรับ เมื่อใกล้ถึงเวลาจะมีข้ารับใช้นำพาไปพะยะค่ะ จาชัยรายงานตามที่มาเธอของจาหมินผู้เป็นน้องชาย ส่งข่าวมาแจ้ง ตั้งแต่ขบวนเดินทางของพวกเขาเข้าสู่เขตชายแดน ขอบคุณท่านอีกครั้ง องค์หญิงหวานหนิงพงกศีรษะให้ จากนั้นก็เดินนำนางกำนัลคนสนิทเข้ากระโจมไป จาชัยมองตามแผ่นหลังของว่าที่พระชายา จนนางลับสายตาไป ภายในใจครุ่นคิด ตลอดการเดินทาง ส่วนใหญ่หากไม่ได้พักที่โรงเตี๊ยม หรือเพิงพักม้า ว่าที่พระชายาก็จะอาศัยอยู่แต่รถม้า ยามออกมาพบปะผู้คนก็จะมีผ้าผืนบาง ปิดบังใบหน้าเอาไว้ อีกทั้งยังสวมชุดคลุมขนสัตว์เสียหลายชั้นทำให้เหล่าองครักษ์เผ่านีเจินที่เดินทางไปรับต่างไม่มีใครได้เห็นรูปโฉมของนาง มีเพียงเขาเท่านั้นที่เคยเห็นนางในท้องพระโรงวังหลวงของต้าซ่ง ในตอนนั้นองค์หญิงน้อยผู้นี้ก้าวออกมารับราชโองการอภิเษกสมรสเชื่อมสัมพันธ์จากฮ่องเต้ซ่งจงเหรินผู้เป็นบิดา และได้เห็นอีกครั้งเมื่อไม่กี่วันก่อนที่เขาตามหมอมารักษาอาการเจ็บป่วยให้นางระหว่างเดินทาง ทั้งสองครั้งที่ได้เห็นองค์หญิงหวานหนิงล้วนอยู่ในสภาพเจ็บป่วย ใบหน้างดงามขาวซะจนน่าเป็นห่วง นางยังเยาว์วัยอย่างแท้จริง สูงเพียงหน้าอกเขาเท่านั้นทำให้เขาอดเป็นห่วงว่าที่พระชายาผู้นี้นางจะปฏิบัติท่านขานของเขาไหวจริงๆหรือ ทันทีที่ก้าวเข้ามาในกระโจม องค์หญิงหวานหนิงชะงักไปเล็กน้อย นางเห็นสตรีเผ่านีเจินผู้หนึ่ง ซึ่งน่าจะมีวัยใกล้เคียงกับท่านจาชัย เดินนำเหล่าหญิงรับใช้ รูปร่างแข็งแรงสูงใหญ่ ราว 4-5 คนเข้ามาทำความเคารพ คารวะพระชายา หม่อมฉันมีนามว่าหลี่ปัน เป็นหัวหน้าหญิงรับใช้ ได้รับมอบหมาย ให้มาคอยดูแลรับใช้พระชายาที่นี่เพคะ รอยยิ้มบนใบหน้าขององค์หญิงหวานหนิง พลันผนึกค้าง นางยังไม่ได้เข้าพิธีอภิเษกสักหน่อยยายจึงเรียกขานนางว่าพระชายาอย่างเต็มปากเต็มคำเสียแล้ว แต่ว่านางก็ไม่ได้ทักท้วงออกไปให้อีกฝ่ายต้องเสียหน้า องค์หญิงหวานหนิงยกมือเรียวเล็กขึ้นปลดผ้าคลุมหน้าออกแล้วเรียกกุ้ยชิงกับหลานชิงมาช่วยถอดเสื้อคลุมขนสัตว์ ที่พวกนางบังคับให้สวมใส่มากมาถึง3ชั้นให้เหลือเพียงอาภรณ์ด้านในเนื่องจากอากาศในกระโจมอบอุ่นสบายด้วยมีกระถางไฟขนาดใหญ่ตั้งวางอยู่หลายแห่งหลี่ปันและหญิงรับใช้ทั้งหมดเมื่อมองพระชายากันจนตาค้างพระชายาของพวกนางยังเด็กมากจริงๆดูเหมือนจะรุ่นราวคราวเดียวกับองค์หญิงซูหลีน้องสาวแท้ๆของท่านคานเดิมทีก่อนหน้านี้องค์หญิงซูหลีคือสตรีที่งดงามที่สุดของเผ่าแต่ว่าในยามนี้ตำแหน่งหญิงงามของเผ่าต้องเปลี่ยนคนเสียแล้วกระมังแม้พระชายาของท่านคานจะตัวเล็กและดูเยาว์วัยไปสักหน่อยหากแต่งดงามชวนตะลึงที่สำคัญผิวพรรณนั้นขาวจัดไร้ตำหนิและดูนุ่มนิ่มประดุจปุยหิมะคนที่ถูกจ้องมองรู้สึกขัดเขินจึงพยักหน้ารับเล็กน้อยก่อนจะยิ้มพลางกล่าวตอบว่า ข้าเดินทางมาเหน็ดเหนื่อยนักกินอาหารในรถม้ามาบ้างแล้วตอนนี้อยากอาบน้ำชำระกายอย่างยิ่ง หากท่านหมอมาตรวจก็ให้รอสักครู่เถิด เพคะ หม่อมฉันจะพาไปที่ห้องอาบน้ำ หลี่ปันรีบเดินทางโดยก่อนไปได้สั่งการให้หญิงรับใช้ที่ช่วยเหลือช่วยกันจัดเก็บข้าวของของพระชายาให้เรียบร้อย องค์หญิงหวานหนิงเดินตามพลางกวาดตามองสำรวจสิ่งต่างๆสิ่งแรกที่สะดุดตาก็คือคันช่องกรอบทองลวดลายงดงามบานใหญ่ความสูงขนาดเท่าตัวนางประดับอยู่ฝั่งหนึ่งของห้องโถงเด็กหญิงชะงักไปทันทีหัวใจเต้นระรัวมิกล้าก้าวเท้าเดินผ่านคันช่องพันนั้นนางยังทำใจไม่ได้ที่จะเห็นเงาร่างขององค์หญิงหวานหนิงดวงตาที่หลุบลงใช้ประกายหม่นเศร้าร้าวราน เอาคันช่องนี้ออกไปและต่อไปอย่าได้นำคันช่องใดๆเข้ามาที่นี่เด็ดขาด เด็กหญิงพยายามระงับความโศกเศร้าก่อนจะออกคำสั่งด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลดังเดิม หลี่ปันฟังแล้วงุนงงไม่น้อยสตรีโฉมสะคราญทั้งหลายล้วนชมชอบส่องรูปโฉมของตนเองในคันช่องไม่ใช่หรือแม่นางบางคนถึงขั้นสั่งทำคันช่องมาเล็กๆไว้พกติดกายเสียด้วยซ้ำแต่ในเมื่อเป็นคำสั่งหลี่ปันก็มิกล้าเพิกเฉยจึงส่งสัญญาณให้ลิงรับใช้ที่อยู่บริเวณนั้นรีบเข้ามายกคันช่องบานนี้ออกไปอย่าว่าแต่หลี่ปันงุนงงเลยกุยชิงและหลันชิงเองก็งุนงงไม่น้อยพวกนางหวนนึกย้อนไปถึงช่วงก่อนตั้งแต่เดินทางออกมาเผ่านีเจินองค์หญิงก็เศร้าตรมมิสนใจรูปชมตนเองอีกแต่ก็ไม่เคยมีสักครั้งที่ให้นำคันช่องไปเก็บหรือมีท่าทางหวาดกลัวคันช่องเช่นนี้ หลังจากองค์หญิงวานหนิงฝืนจากอาการป่วยหนักเมื่อไม่กี่วันก่อน พวกนางรู้สึกว่าผู้เป็นนายดูเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก เมื่อคันฉ่องบานนั้นถูกย้ายออกไปแล้ว องค์หญิงน้อยจึงเดินไปยังห้องอาบน้ำตามเดิม ความเศร้าโศกเมื่อครู่คลายลงไปมาก ดวงตากลมโตจึงเริ่มมองสำรวจรอบกายอีกครั้ง กระโจมทรงกลมด้านหลังนี้มีขนาดใหญ่มาก ด้านในของกระโจมมีลักษณะคล้ายกรวยทรงคว่ำ ผนังโดยรอบทำจากหนังวัวชั้นดี เย็บซ้อนทับกันหลายชั้น เพดานด้านบนใช้ไม้ขนาดใหญ่ ขัดสานกันเป็นรูปตาข่ายถี่เล็ก มองคำนวณด้วยตา ภายในกระโจมน่าจะมีเนื้อที่ใหญ่โตกว้างขวาง เท่าตำหนักพระสนมในวังหลวงตาซ่งหลังหนึ่งเลยทีเดียว โดยกั้นพื้นที่แบ่งออกเป็นหลายห้องอย่างเป็นสัดส่วน แต่ละห้องล้วนตกแต่งด้วยเครื่องทองสุกปลั่งละลานตา และพรมขนสัตว์ ลวดลายงดงามแปลกตายิ่ง เด็กหญิงคาดเดาว่าของทั้งหมดนี้นำมาจากดินแดนโปเซีย หรือไม่ก็ตีมู ต้องย้ำกันอีกครั้งว่าเผ่าหนีเจินช่างเป็นคนเถื่อนที่ร่ำรวยยิ่งนัก กระโจมว่าที่พระชายาของท่านคานคึกครื้นตั้งแต่ช่วงเช้า เนื่องจากวันนี้ท่านคานได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับว่าที่พระชายาอย่างยิ่งใหญ่ที่กระโจมหลวง หลี่ปันนำหญิงรับใช้ตระเตรียมเครื่องหอมสำหรับชำระกาย ส่วนกุ้ยชิงและหลานชิงกำลังเลือกอาภรณ์เครื่องประดับ เตรียมพร้อมให้ผู้เป็นนายได้สวมใส่ เพียงครู่เดียวร่างผอมบางของหญิงวานหนิงก็ก้าวออกมาจากห้องนอนที่อยู่ด้านในสุด หลังจากเมื่อคืนที่มีหมอมาตรวจอาการให้นางพร้อมจัดยาบำรุงล้ำค่าให้มากมาย ประกอบกับนางได้เดินลมปราณฟื้นฟูกำลังภายในอยู่เกือบครึ่งค่อนคืนทำให้เช้านี้รู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า สุขภาพร่างกายดีขึ้นมาก วันนี้องค์หญิงดูมีชีวิตชีวาอย่างยิ่งเพคะ แก้มทั้งสองข้างเริ่มมีเลือดฝาดแดงและเลือดเห็นแล้ว หม่อมฉันดีใจเหลือเกิน องค์หญิงจะส่องคันฉ่องดูด้วยตนเองหรือไม่เพคะ กุยชิงเดินอมยิ้มเข้ามาประคองทว่ากลับชะงักไปเล็กน้อย เมื่อนึกขึ้นได้ว่าเมื่อคืน องค์หญิงของนางมีรับสั่งให้นำคันฉ่องทุกบานออกไปจากกระโจม ใบหน้าของกุ้ยชิงซีดเผือดลง แอบลอบมองผู้เป็นนายด้วยความหวาดหวั่น เกรงว่าจะทำให้องค์หญิงไม่พอพระทัย แต่แล้วกลับเป็นกุ้ยชิงที่กังวลไปเอง องค์หญิงวานหนิงยังคงมีสีหน้าเรียบเฉย ซ้ำยังเปลี่ยนหัวข้อสนทนาโดยน้ำเสียงนุ่มนวลเป็นปกติ ใช่แล้ว ข้าหายป่วยแล้ว หม่อมฉันยินดีด้วยเพคะ หลี่ปันก้าวเข้ามากล่าวยินดีอย่างนอบน้อม ขอบใจพวกเจ้ามาก องค์หญิงเพคะ หม่อมฉันเตรียมชุดเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ชุดนี้เป็นอย่างไรบ้างเพคะ หลันชิงเดินถืออาภรณ์ชุดแดงเจิดจ้า ตาการตาราวกับแสงตะวันชุดหนึ่งเข้ามา นางกับกุ้ยชิง ช่วยกันตัดสินใจจนปวดหัวไปหมดแล้ว คิดว่าชุดนี้เหมาะสมกับงานเลี้ยงในวันนี้มากที่สุด องค์หญิงของพวกนางกำลังจะเป็นพระชายาคาน จะให้สวมใส่อาภรณ์ที่เรียบง่ายได้อย่างไร องค์หญิงน้อย ปลายตาหันไปมองแค่เพียงแวบเดียว ก่อนจะคลี่ยิ้ม แล้วส่ายศีรษะปฏิเสธ เปลี่ยนเป็นชุดสีขาวเรียบๆชุดหนึ่งก็พอ หากเป็นชุดผ้าดิบสีขาวได้จะยิ่งดีนัก จะได้อย่างไรกันเพคะ เผ่าของพวกเรานิยมสวมใส่เสื้อผ้าสีสันฉูดฉาดสดใส สีขาวมีจืดชืดไปหรือ อีกอย่างชุดผ้าดิบสีขาวมีแต่สวมใส่ยามไว้ทุกข์เท่านั้น หลี่ปันเข้ามาช่วยทักท้วงอีกแรง นางอยากให้ท่านขานประทับใจในตัวว่าที่พระชายาตั้งแต่แรกพบ ดังคำกล่าวที่ว่าน้ำสูงเรือย่อมลอยสูง หากว่าที่พระชายาเป็นที่รักใคร่โปรดปราน พวกนางที่เป็นบ่าวรับใช้ก็จะมีอนาคตรุ่งเรืองตามไปด้วย ข้าชมชอบสีขาว องค์หญิงน้อยเน้นย้ำคำเดิมด้วยน้ำเสียงราบเรียบ กุยชิงและหลานชิงได้ยินแล้วลอบขมวดคิ้วมองหน้ากัน องค์หญิงของพวกนางเป็นดารุณีวัยเยาว์ที่ชมชอบสีสันสดใส จำพวกสีชมพู สีเหลืองเป็นที่สุด อาภรณ์ส่วนมากที่ขนมาจากต้าซ่งล้วนเป็นสีเหล่านี้ อ้อ รู้สึกจะมีอาภรณ์สีขาวติดมาอยู่2-3ชุดกระมัง ตอนนี้น่าจะยังอยู่ใต้ก้นหีบ ทุกคนผิดหวังเล็กน้อย โดยอยากให้ผู้เป็นนายของตนเอง งดงามสะกดตา สะกดใจท่านขานมากที่สุด หากแต่ไม่มีผู้ใดกล้าขัดใจขึ้นมาอีก หลันชิงได้แต่เดินคอตกเข้าไปรื้ออาภรณ์สีขาวชุดใหม่ พวกเจ้าช่วยกันปฏิบัติข้าอาบน้ำแต่งกายเถิด ประเดี๋ยวจะไม่ทันงานเลี้ยง องค์หญิงวานหนิงหันมาเอ่ยบอก ก่อนเดินนำไปยังห้องอาบน้ำ รอยยิ้มประหลาดสายหนึ่งผุดขึ้นเจือจาง พลางคิดในใจว่า ไม่ผิด ข้าต้องการไว้ทุกข์ให้กับเจ้าของร่างนี้ และก็ตัวข้าเอง จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ